ก็คงไม่ใช่ใครบางคนหรือว่าหน่วยงานใดบางหน่วยเท่านั้นนะครับ ในช่วงนี้ครับ อีกสัก 15 นาทีโดยประมาณนะครับ ท่านใดมีคำถามมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะ ต่อเรื่องที่เราพูดถึงนะครับ เชิญที่ไมโครโฟนนะครับ
ควันเหม็นฟุ้งไปในรัศมี10 กิโลเมตรเนี่ยเราแจ้งอุตสาหกรรม แล้วแจ้งสิ่งแวดล้อมมาแล้วอีก10 วันมาครับแล้วก็มาติดตั้งเครื่องตรวจเนี่ยลมมันพัดไปทางเหนือก็ติดไปทางใต้ได้ค่าอะไรครับใกล้ที่สุด19ลองไป15และ13มาตรฐานมัน30แจ้งมาเลยครับว่าไม่มีผลกระทบ เราร้องเรียนไปยังสคบคือนางสาวสาลีองสมหวัง โดยคุณประเทืองนี่ครับ แจ้งมาทางเราบอกว่าได้ติดต่อกับสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมจังหวัดให้ดูแลให้แล้ว เราแจ้งไปยังศูนย์ดำรงธรรมก็ติดต่อสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมให้แล้วให้ไปดูแล ประชาชนหมดที่พึ่งครับนี่คือถ้ามันเกิดโครงการอย่างนี้โปรเจกต์อย่างนี้จริงแล้วประชาชนมีเสียงแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะยับยั้งโครงการอันนี้ได้อันนี้ผมเป็นห่วง
ครับ ครับ
อย่างที่เร็วๆเมื่อเหลือ 4-5 เดือนที่แล้วมาเนี่ยทางรัฐบาลจะสร้างบรัดเวย์เพื่อจะไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มเนี่ยนะ โดยจุดกำเนิดโดยจุดที่ผมรู้มานะจากที่ อยุธยาสร้างมาเข้าอำเภอบางเลนแล้วก็เป็นเพลงแสนแล้วเข้าอำเภอเมืองออกบ้านโป่ง ทำเป็นแม่น้ำแล้วใช้4 เลนบนถนน ปรากฏว่ามีนักวิชาการที่เก่งนะผมไม่อ้างชื่อเนี่ยบอกว่า อำเภอเพียงแสนเนี่ยมันจะสูงกว่าแม่น้ำถ้าเจ้าพระยาเนี่ยประมาณ2 เมตรถึง3 เมตร ถ้าหากแล้วไปสร้างคันกั้นน้ำ4 เมตรของอยุธยาเนี่ยเกิดน้ำมันมากเบ่งนี่ไม่ขึ้นแล้วลงมาทางนี้ไม่ต้องเรียบร้อย ก็ตอนนี้ยุติไปแล้วเนี่ยประชาชนให้ความคิดเห็นแรงนี้แล้วเขาไม่ยอมรับในความจริงของพื้นที่ที่เขารู้อยู่ เพราะนั้นเราจะต่อสู้ก็ต้องต่อสู้ตอนนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ให้มันเกิดเราก็พอจะเอาได้อย่างนครปฐมนะครับใครเข้าเขตนครปฐมรู้เลยทันทีครับรู้ได้จากอะไรครับไม่ต้องบอกกินขี้หมู โอ้ยรณรงค์กันเต็มที่เลยครับปีแรกเรียบร้อยในคลองในน้ำใสไม่มีกลิ่นขี้หมูเดี๋ยวนี้เช่นเดิมครับ น้ำเค็มเหม็นขี้หมูเรา รัฐไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเราร้องเรียนไปเนี่ยครับก็ขอฝากไว้ว่าก่อนที่จะถึงจุดนั้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรให้มันดีขึ้นสักหน่อยหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้
ครับ
100% อย่างผมถามในนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆว่าอย่างที่ท่านบอกว่าอย่างสสวท่านบอกไปนะแล้วก็อย่างเมืองการที่ผู้ใหญ่บอกว่าต่อไปเนี่ยอบเชยของท่านจะไม่มีแล้วนะครับถ้ากินมลภาวะเข้าไปฮะ
อืม
แล้วยึดเศรษฐกิจเนี่ยนำความยากจนของประชาชน ถามง่ายๆออกมาอย่างที่ว่าออกรถคันละแสนเนี่ย ความแรงเท่าไหร่ 1,500 ประชาชนชาวนาชาวไร่ใช้สวนใช้ไหมเขารถเก๋ง 1,500 ช่วยใครครับ ช่วยคนชั้นกลางข้าราชการที่ไปทำงานทุกวัน แล้วก็บอกว่าเราถามว่าทำไมไปช่วยคนนั้นไม่ช่วยชาวไร่ชาวนาเขาบอกว่าเพื่อเศรษฐกิจของประเทศไทยจะดีขึ้น ญี่ปุ่นหัวเราะกากเลยตอนนี้สั่งจองละพันหมื่นแสน70,000เป้าหมายคือ200,000คันครับเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นใครมันจะได้ดีกว่ากัน นี่คือฝากไว้ตัวนี้ว่าการเราณรงค์ที่จะช่วยกันเนี่ยมันต้องช่วยแต่ต้นๆนี้ครับ
ครับ
ให้หนักเป็นเบาได้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญครับท่านที่ยกมือครับ ท่านใดจะ แสดงความเห็นก็เชิญต่อที่ไมค์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเชิญวิทยากรทีเดียวครับ
ครับสวัสดีครับ บุญทรงเกียรติและที่พิธีกรและ ทุกคนทุกท่าน
ครับ
ที่โดยที่ประชุมนี้ กระผมประภาสมงหาเงิน ประธานชุมชนบ้านบางระมง จากเทศบาล แหลมฉบัง
อ๋อ
ผมเป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ ติดท่าเรือแหลมฉบัง ทีนี้ผมจะพูดปัญหา ท่าเรือแหลมฉบัง ผมโดนมันเต็มๆ ความจริงผมก็ สงสาร คนทวายนะ
ครับ
ไม่มีทางเลือก
ครับ
หนีก็หนีไม่ได้ ผมเห็นช่วงก่อนเบรกตอนช่วงเช้าอ่ะ มี ใคร คนหนึ่งที่เป็นสุภาพสตรี
วิทยากร
ที่บอกว่า พม่านะ ก็ให้บริการดีเขาเคลื่อนย้าย คนของเขา จัดหาที่อยู่ที่อาศัย ให้กับคนของเขาอย่างดี มันน่าอิจฉาเนี่ย คนชลบุรี อีตอนเวรคืน
อ่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการท่าเรือจากการเวรคืนเลย ที่ผัวส่งมาอย่างเดียว20 กว่าปีไม่เคยมันเดียวแลเลย อยู่ๆจะสร้างเฟส3ขึ้นมาแล้ว
อืม
โอ้ ชาวบ้านก็ตกใจเลยครับ อะไรของมึงเนี่ย20 กว่าปีไม่ได้เคยมาช่วยเหลือเลยแล้วอยู่ๆจะมาสร้างเฟส3อีกแล้ว
อืม
มันยังไงเนี่ย แต่2เฟสเนี่ย ชาวบ้านก็ยังไม่ต่อต้านเขามองว่า ยังอยู่ร่วมกันได้
อืม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ พอชาวประมงเขายังพอทำมาหากินได้บ้าง อยู่ๆจะมาสร้างเฟส3แล้วที่ทำการประมงจะไปไว้ไหน ไม่มีที่การประมง และชาวบ้านอย่างผมเนี่ยผมอยู่ติดเขตท่าเรือเลย รั้วเนี่ยติดกันเลย มันได้ผลกระทบครับ พอชาวบ้าน ต่อต้าน นี่เพิ่งจะเริ่มสะดุ้ง เริ่มจะช่วยเยียวยา ตั้งงบประมาณ จะให้ทำให้นั่นทำให้นี่ มันสายเกินไปหรือเปล่า
ครับ
พวกเราลำบากมาต้องนาน เพิ่งจะมาสะดุ้ง
ครับ
เขตหนึ่งไอ้เฟสหนึ่งเฟสสองยังไม่เสร็จเลยนั่นน่ะ
อืม
จะเอาเฟสสาม
ครับ
เงินมหาศาลเนี่ยไอ้งบประมาณเนี่ย ขนาดงบประมาณในประเทศไม่มียังอุตสา ไปหางบประมาณต่างประเทศ จะลงทุน เนี่ยครับ ผู้บริหารประเทศ มองข้ามหัวประชาชนไปเนี่ยความลำบากประชาชนมีอยู่
ครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนครับ อยากจะฝากแล้วก็พูดให้ ท่านผู้รับผิดชอบนะ ช่วยหน่อยครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมอันนี้ก็ตัวจริงเสียงจริงจากพื้นที่ นะครับที่ได้รับผลกระทบ เรียนเชิญครับ
ครับผมชื่ออิสรวุฒิทองคำนะครับศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คือถ้าประเด็นตัวทวายเนี่ยนะครับผมห่วงวิธีคิดของข้าราชการไทยและคนไทยมากนะครับที่บอกว่า ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำหมายถึงว่าถ้าคนอื่นชั่ว เราก็ต้องชั่วด้วยใช่ไหมครับ ถ้าพูดแบบนี้ถ้าผมฟังจากสภาพัฒน์พูดเมื่อเช้าคนอื่นไปเอาเปรียบพี่น้อง ที่ไม่ใช่คนไทยเราก็ไปเอาเปรียบคนอื่นได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นวิธีคิดที่น่าห่วงนะครับ และประเด็นที่สองเรื่องเคารพต่อสัญญาที่คนไทยเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าคนไทยไปทำสัญญาเอาเปรียบไปทำลายใครก็แล้วแต่ข้าราชการไทยมีหน้าที่เคารพเอกชนและต้องช่วยสนับสนุนใช่ไหม นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากถามแต่เขาไม่มีเวลาให้ผมถามนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อชุมชนเนี่ยพี่น้องทวายนี้แน่นอนนะครับกระทบอยู่แล้วที่เราได้เคยคุยกันเนี่ยนะครับพี่น้องกะเหรี่ยงพี่น้องนี้ที่โดนกระทบในชุมชนทั้งพี่น้องที่จะโดนย้ายกว่า 30,000 กว่าครอบครัวเนี่ยนะครับจริงๆผมอยากถามว่าคนที่ไปสนับสนุนโครงการที่ทำให้ คนอื่นบ้านแตกสลายขาดเนี่ย ใจเขาเนี่ยมันทำด้วยอะไร เขาคิดไหมว่าถ้าเป็นบ้านเขาเนี่ยเขาจะเป็นยังไง คือผมไม่เข้าใจจริงๆว่าแบบนี้มันคิดใช้วิธีอะไรคิด นะครับ แล้วก็ ประเด็นตามมาเนี่ยนะครับก็คือประเด็นเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะครับแม้กระทั่ง ทางมอเตอร์เวย์ที่จะไปเมืองกาญเนี่ยนะครับแล้วก็ของอิตาเลียนไทยที่จะพูดถึงผลกระทบต่อสัตว์ป่าไม่เคยมีเลย200 เมตรว่าสัตว์ป่ามันจะข้ามไปมาหาสู่กันยังไงช้าง นะครับเสือที่มันอยู่ในนั้นแม้กระทั่งที่มีข่าวล่าสุดก็คือแรดเอเชียครับ ผมจะเขาเรียกกระสู้ใช่ไหมครับพี่วัดน่าจะจำได้ดีนะครับซึ่งมีรายงานว่าพบที่นั่นนะครับที่มันกำลังจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแต่ถนน200 เมตรนี่นะครับถ้ามันสร้างได้จริงนี่นะครับผมถามว่าอะไรมันจะข้ามได้นะครับแค่วิภาวดีเนี่ย ไม่ถึง100 เมตรผมไม่เคยเห็นหมารอดสักตัวเลยนะครับเวลามันข้ามเนี่ยนะครับ นะครับแล้วรถถ้ามาบตาพุดเนี่ยนะครับรถประมาณวันละ 2,000 ถ้าที่นั่นมัน10 เท่าเนี่ยมันจะมาประมาณวันละ 200,000 เที่ยวเนี่ย อะไรมันจะผ่านได้ครับแต่ไม่เคยเห็นมาตรการว่าถนนพวกนี้มันจะรองรับให้สิ่งมีชีวิตอื่นได้มันดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงนะครับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะถามถ้าสภาพัฒน์อยู่ด้วยนี่นะครับก็คือว่า ผมอยากถามเขาเมืองกาญจน์ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยอะไร แล้วพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของเขาของเมืองกาญจน์เนี่ย มันหมายความว่าอะไรนะครับทุกวันนี้เมืองกาญจน์อยู่ได้จากการท่องเที่ยวถึง 95% นะครับแล้วก็พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่ต้องรักษาไว้ให้กับลูกหลานของเราชั่วอายุคนส่งให้พี่สุรจิตที่แม่กลองด้วย ที่จะได้ดูผมเคยได้ทำกิจกรรมกับน้องๆกลุ่มรักแม่กลองนะครับพาเขาไปดูต้นน้ำที่ทุ่งใหญ่นเรศวร พี่น้องเด็กๆไปขอบคุณพี่น้องกะเหรี่ยงคนกะเหรี่ยงที่ทุ่งใหญ่บอกว่าขอบคุณที่ดูแลต้นน้ำให้พวกเราได้ใช้น้ำอยู่ทุกวันเนี่ย แต่ไอสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีคิดอะไรว่า โลกนี้มันจะอยู่ยังไง นะครับต่อไปเนี้ย เราเหลือพื้นที่ที่มันพอที่จะรักษาให้ความบริสุทธิ์ให้เราได้อยู่ร่วมกันทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็คนเล็กคนน้อยที่จะอยู่กันแบบไม่ต้องมีเงินแต่มีความสุขได้ไหมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ยังไม่เห็นมีสุภาพสตรีเลยครับ ท่านใดครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนค่ะภัทรพรวัฒนาศรีโรจน์นะคะเป็นประชาชน อยู่ตลิ่งชันนะคะก็อยากเรียนถามในแง่ของ อันนี้เป็นน่าจะเป็นปัญหาเชิงนโยบายนะคะอยากเรียนถามท่านสวว่ามุมมองของตัวแทนประชาชนทั้งในแง่สสและสวมองเรื่องนี้แล้วจะช่วยพวกเราได้อย่างไรคะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวตอบทีเดียวนะฮะเรียนเชิญครับ พี่ทาง พี่ผู้หญิงอะ เชิญเลยครับใช่ ข้างๆด้วยฮะจากระยองจาก คลองด่านจากเนี่ยฮะ ไหนๆมาแล้วนะครับเป็นโอกาสนะฮะ
ค่ะดาวันจากคลองด่านค่ะ พอดีเมื่อตอนสักครู่เนี่ยอยากจะถามทางกรม ทางหลวงนะคะเพราะว่ามันไปสร้างมอเตอร์เวย์แถวสมุทรปราการก็มีผลกระทบเยอะนะคะ
อ๋อ
ค่ะแล้วน้ำไม่ไปท่วมน้ำไม่มาน้ำท่วมทางนี้ก็เพราะว่าไม่เอาน้ำไปทางนู้นนะคะก็เลย อันนี้ฮะนี่ประเด็นก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะคำถามก็คืออย่างกรณีที่จะสร้างที่ทวายเนี่ยนะคะอย่างที่ทางสภาพัฒน์บอกว่าถ้าไม่สร้างถ้าคนไทยไม่ทำประเทศไทยไม่ทำเนี่ยประเทศอื่นก็จะมาทำเนี่ย ดิฉันก็รู้สึกเห็นด้วยนะคะว่ามันอึดอัดมากถ้าเกิดว่าเขามาทำเนี่ยถ้าเกิด พูดยังไงดี <laughs> คือรู้สึกว่าเห็นใจนะคะเห็นใจพี่น้องที่ทวายแล้วก็ บ้านเราอะเนาะยังไงบ้านเราเราก็ต้องสู้ ถึงแม้ว่ามันจะสู้ไม่ได้อะแต่ยังไงก็ต้องทำอะค่ะแล้วก็เห็นว่าทาง นครปฐมอะฮะก็คือไม่อยากให้เหมือนกับที่สมุทรปราการค่ะเพราะสมุทรปราการหมดความอุดมสมบูรณ์ไปแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าคงจะได้ทำประโยชน์ได้บ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิชุมชนด้านหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ ผมวิกิตแก้วจิตคงทองนะจากกาญจนบุรีครับอยู่ไซโยกครับ ที่จริงผมห่วงเรื่องมลภาวะมากกว่านะเพราะว่าที่ท่านบอกว่า เราจะเป็น10 เท่าของระยองเนี่ย ผมห่วงว่าในช่วงต่อไปข้างหน้านะครับ มลภาวะเนี่ยเมื่อลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนะในฤดูนี้นะทุกปีทุกปีเนี่ย ผมกลัวว่าพวกผมจะ กระทบมากกว่าระยองนะรวมถึงป่าทุ่งใหญ่ จะเลยไปถึงนครสวรรค์เชียงใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนกรุงเทพก็ต้องเดือดร้อนด้วยนะเรื่องน้ำนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำแล้วนะครับก็อยากจะเรียนว่าประปานครหลวงเนี่ย ช่วงต่อไปข้างหน้านะจะใช้น้ำแม่กลองเป็นแหล่งน้ำดิบใหญ่มากกว่าเจ้าพระยานะเพราะว่าผม ได้ทำงานกึ่งวิจัยกับประปานครหลวงอยู่นะครับก็เรียนว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเราจะ ป้องกันผลกระทบเหล่านี้ได้อย่างไรนะเพราะว่าทรัพยากร เรื่องป่าเรื่องคนที่ผลกระทบเนี่ยมันใหญ่หลวงนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับเรียนเชิญครับ ท่านใดเอ่ย
สวัสดีครับผมวิเชียรเจษฎาการ กรรมการมูลนิธิเครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
อยากแสดงความคิดเห็น ที่บางท่านอาจจะยังไม่ได้กล่าวถึงนะฮะจริงๆแล้ว โครงการอันเนี้ย ก็อย่างที่ท่านเมื่อสักครู่นี้นะบอกว่า ถ้าเราไม่ทำประเทศอื่นก็ทำนะฮะซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นจริงนะแต่ณเวลานี้นะฮะเรามีส่วนในการทำเนี่ยซึ่งผมอยากจะถือโอกาสเสนอแนวทางในการที่จะหาทางจัดการ ให้การดำเนินการเหล่านี้ ลดปัญหาจิปาถะที่เรากำลังกล่าวถึงกันตรงนี้ด้วยวิธี ที่ ทั้งกฎหมายของเรานะทั้งรัฐธรรมนูญของเราเอื้อ แล้วก็ทั้งทาง พม่า ก็น่าจะมีกฎหมายสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะฮะซึ่ง อยากเสนอว่าจริงๆแล้ว มันเป็นภาระหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ
ครับ
คือทำยังไงให้โครงการเหล่านี้ ก่อให้เกิดมลภาวะก่อให้เกิดสิ่งผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมทางด้านสังคมให้น้อยที่สุดด้วยการมีส่วนร่วมคราวนี้ส่วนร่วมยังไงนะฮะจริงๆแล้ว เราน่าจะมีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการที่จะเข้าไป ช่วยทำให้ คนพม่าหรือของเราเองด้วยแหละฮะเข้าไปช่วยให้เขาสามารถที่จะหาทางแก้ไขป้องกันด้วยการร่างกฎหมาย ของเขาขึ้นมาให้เข้มงวดเข้มข้นขึ้นเพื่อยากต่อการทำอุตสาหกรรมแบบชุยๆที่น่าจะเกิดขึ้นโดยง่ายนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นวิธีการที่น่าจะยั่งยืนต่อไปในอนาคต แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ สาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมเรื่องนี้อย่างมากเนื่องจากว่า อาหารทะเลณปัจจุบันนี้นะไม่ว่าจะเป็น ปูทะเลไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำอื่นๆนะฮะ จำนวนไม่น้อยที่เราต้องรับมาจากทางพม่าทางซีกนั้นซึ่ง สุดท้ายถ้าเราปล่อยให้อุตสาหกรรม ทำกันแบบที่ไม่มีความรับผิดชอบมีสารพิษโดยเฉพาะโลหะหนักนะฮะ
อืม
เราคงได้รับมาบริโภคกัน
ก็ไปทั่ว
คงไม่น้อยนะฮะแล้วก็คงเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ อยากจะเล่าถึงความเป็นไปได้นะเนื่องจากว่า เมื่อวานนี้มีการพูดคุยกับในกลุ่มนะครับพอดีมีการประชุมเกี่ยวกับการวางแผนที่จะ สร้าง กระบวนการต่อต้านการสร้างเขื่อนที่แม่วงแล้วก็แก่งเสือเต้นนะฮะพอดีได้เชิญอาจารย์สศิลักษ์มาด้วยนะฮะท่านบอกว่า ท่านได้มีโอกาสได้เข้าไปพบ คุณองซานซูจีนะฮะในการเดินทางไปพม่าเมื่อไม่นานนี้นะฮะแล้วก็มีการพูดคุยถึงกรณี โครงการทวายเนี่ยนะฮะคราวนี้ อาจารย์บอกว่า คงไม่นานนี้ คุณองซานซูจีจะมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแต่จะมาไม่ใช่เป็นแบบทางการ ซึ่ง อยากจะเสนอข้อมูลไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทาง ผู้นำฝ่ายค้านซึ่งน่าจะมีผลสำคัญในการที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆทางพม่า ให้สามารถที่จะกำกับดูแลโครงการเหล่านี้ ให้ดีไม่ให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ